สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ช่อง Pimpimchannel วันนี้นะคะ เราก็จะไปเรียนกัน แต่ว่าที่เราไม่ใส่ชุดนักเรียนเพราะว่ามันไม่สวยนะคะ เราก็เลยไม่ได้ใส่ โอเคปะขึ้นรถบัส
ที่ทุกคนเห็นตัวอยู่ที่เราใส่อยู่อะไม่ใช่ชุดนักเรียนนะชุดคอสเพลย์
อ๋อ
ชุดคอสเพลย์ My Hero Academia คือรถกัน
โอเค ตอนนี้เราก็ถึงที่โรงเรียน
คุณครูหน้าดุๆจังเลย
น่าดุ หน้าแปลกๆอ๋อ
อุ้ยฉันนั่
อันนี้จะเป็นห้องที่เราเรียน
งหน้าเลยดูดิฉันนั่งหน้า
ชนะแถว2 โอเค
อ่ะ อุ้ยชน
อันไหนห้องเรา นี่ไงใช่ห้องเราปะ
อุ้ยเก้าอี้ครูอุ้ยเก้าอี้ครูไวมาก ดูสิเห็นไหม
ทำไมเธอดื้ออ่ะเฮ้ยเธอ นี่อะไรอ่ะ
เก้าอี้ครูไงแบบเก้าอี้ครูนั่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงกระดานอ่ะ
ไว้ตรงกระดานเนาะ
ใครวาด ใครวาดก่อน
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใครจะไปรู้นี่
เขาบอกว่าเรา skip class ดีไหม
อ่ะฉันโดดเรียนฉันโดดเรียนโดดเรียน
ฉันว่า skip แหละ เออฉันก็จะโดดเรียน
งั้นออกไปจากห้องนี้กัน
ไปเลยเหรอ
ไปเร็วเราไปเลย
เอ้า
จะมีใครวาร์ปมาเหรอ
เหรอ
เขาไม่ได้วาร์ปเดินมาดีๆ
อ๋อ คนนี้
เธอไปหาของเล่นกัน อุ้ยในห้องนี้มีเก้าอี้ด้วยเธอไปเอามาดิในห้องนั้นน่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่กระโดดเข้าไป ดูเก้าอี้มันนะ
โอ้โอ้
มานี่มามานี่มา เฮ้ยเดี๋ยวฉันเจอเด็กเกรดเลย
อะไร
อันนี้นั่งได้ปะอันเนี้ย มันขยับได้มันนั่งได้ปะ
เดี๋ยวมันนั่งไม่ได้
นั่งไม่ได้
อ้าว มันนั่งได้เฉยเลย อ๋อเขาบอกว่าให้ตามเขาไป เราตามเขาไปดีกว่า
เขาอยู่ไหนอะเขาอยู่นู่น
เขาอยู่ข้างนอก
อีอุ้ยทำไมเธอเป็นอย่างนั้นน่ะ
อันนี้เป็นร้านขายของใช่ปะ
ใช่ไม่ต้องเข้าไปก็ได้นะเพราะว่าเข้าไปมันเข้าไปไม่ได้หรอก
ได้
อุ้ยเขาได้
โอ้ยมันไม่มีของเลยเลยอ่ะโห
มีเก้าอี้อยู่ข้างนอกด้วย ว้าว แต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยอะ
เขาบอกว่าอาหารอยู่ไหน ใช่เราก็งงเหมือนกันว่าอาหารอยู่ไหน จะมาทำไม มาก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
ชอบไม่มีแม้แต่อาหารอ่ะ
เฮ้ย เธอดูข้างนอกดิ มีรถอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ก็รถตำรวจไง
เหรอ อ๋อ ใช่
แต่ฉันตัวใหญ่
ฉันอยากออก
ฉันเป็นบิ๊กบอส
อุ๊ย ออกไม่ได้
บี เฮ้ยเธอเก้าอี้ข้างนอกเก้าอี้ข้างนอกอะเธอไปเอาดิ
เฮ้ยนี่ไง โอ้ออกไม่ได้
เธอเตรียมออกไปเอาเก้าอี้
ครูมาแล้ว เธอครูมาแล้ว เมื่อกี้ครูใหญ่เขามาตามให้เรากลับ มาที่ห้อง
แต่เราไม่อยากกลับห้อง
วิทยาศาสตร์ใช่ปะ
ใช่มั้งไม่รู้สิ
โหสาวไปได้แล้ว
เฮ้ยเพื่อนนั่งเก้าอี้เหรอ
เฮ้ย เธอได้ยินเสียงอะไรปะ
ได้ยิน
มันคือเสียงอะไรอะ
ไม่รู้
ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
นี่นั่งด้วยสิอุ้ยประตูเปิดอะ ไม่ได้ปะเอ้า
ไปไม่ได้
ประตูเปิดแล้วยังออกไม่ได้
อ้าวแล้วครูใหญ่ไปไหนอะเฮ้ยเธอ ตัวอะไรอะตัวเขียวซะด้วย สวัสด
อุ้ยเขาคอสเพลย์อะไรเปล่าน่าจะมีงานคอสเพลย์แถวนี้
ี โอ้จะมาแกล้งอะไรเราอีกดิ ดูนั่นดี
สัตว์ประหลาด
ซอมบี้หรือเปล่า
อุ้ยคอสเพลย์ซอมบี้เหรอเจ๋งดีนะ
อุ้ย เฮ้ย
มีอีกบ้ามีอีกบ้าอยากเห็นอีก
เธอฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะ
เอ้าไปไหนแล้ววะ
อ๋อฉันรู้แล้ว
เอ้า
ตอนนี้ครูใหญ่หายไป เพราะฉะนั้นครูใหญ่จะเป็นซอมบี้ถูกปะ
อ๋อเขาแกล้งเราใช่ปะเพราะว่าเราไม่ยอมเรียน
ใช่โห เร็วมาก นี่ไงครูใหญ่กลับมาแล้ว
ครูใหญ่แกล้งเราทำไมเนี่ยครูใหญ่
เออ กลับมาแล้วนักเรียน
อะไรอ่ะ ไม่ต้องพูดเลย อย่ามาแกล้งนักเรียนนะแกล้งนักเรียนจะฟ้องผู้ปกครอง จะพูดโดนอะไรคอม
อันนี้คอม เฮ้ย ข่าว
เข้าใหม่ ซอมบี้บุกเมือง
โอ้ my god
อะไรอ่ะนักวิทยาศาสตร์ พรามเหรอ ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะไม่ชอบอ่ะ
ซอมบี้ เฮ้ยเธอ
โอเคหนีสิรออะไรอ่ะหนีไม่ได้ เฮ้ย get on bus ไปไหนอ่ะ
เออ ฉัน get on bus
get on bus
โห ฉันก็นึกว่ามีคนแกล้งเรา
ไปกันไปกันไป
อ้าว ทำไมเขาเดินอย่างเงี้ย ไอ้ดูดิ
มาเร็วมานี่มา
เอ้า
เฮ้ยต้องมาทางนี้ ทำไมฉันเดินอย่างเงี้ย ดูดิมันเดินก้าวขาไม่ไปอ่ะ
เออ เดินเหมือนกันเลย นี่เธอตู้มันเปิดได้ โอ้เราไปกันดีกว่า ไปเร็ว เราไปด้วยหน่อย My God ฉันกลัวมาก
ไปกัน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  โอ้ my god โอ้ my god ทำไมฉันสั่นนะสั่นมากใส่มากฉันยังเดินอยู่เลยนะเห็นปะ
เหรอ
ยังเดินอยู่เลยอ่ะ เดินเป็นคาวัดอ่ะ
ของฉันเธอไม่ได้เดินนะ
เหรอ teleport ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยฉันค้างมากเลยอะ
โอ้รถพัง
ไม่ขับรถ่ยังไงเนี่ย
ไม คนขับรถนิสัยไม่ดีเลยขับรถยังไงเนี่ยไล่ออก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 
เออนิสัยไม่ดีเลย
อุ้ยสวัสดีคุณลุง มิสเตอร์อะไรมิสเตอร์ซี
มิสเตอร์ซี
มิสเตอร์ซี
หนาวมากเลยอะ
ใช่ที่นี่หนาวมากแล้วดูดิพายุหิมะอ่ะ อ๋อสงสัยพายุหิมะมันหนาไปคุณลุงเขาแก่แล้วก็เลยมองไม่เห็นมั้งคุณลุงขับรถอ่ะ
ฉันว่า เรา
ก็เลยมองไม่เห็นทาง
ฉันว่าเราเข้าขอคุณลุงเข้าบ้านก่อนได้ปะ
คุณลุงขอเข้าบ้านหน่อยนะคะนี่เข้าบ้านแล้ว <laughs> แอบแอร์มากเลยเมื่อกี้
ว้าว เฮ้ย candy
อุ้ยน่ากินอ่ะกินได้ไหม
เพราะฉันกินไม่ได้อุ้ยฉันได้มาหนึ่งอัน
โอ้โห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 
อย่า
มีห้องเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อ้าวเธออันนี้ มันเป็นแบบ
มันด่าปะ
อาวุธอะเออ
วินี่ก็น่าจะนะแล้วข้างในมันมีอะไร
วิเธอซอมบี้มาบุกบ้านเรา ประตูมันจะพังแล้วเนี่ย
อุ้ย
ว้าย
ไปแล้ว
อุ้ย โอ้ my god เข้าไปเข้าไป
อุ้ยวันนี้เข้าไปได้ปะเข้าได้ไหม
เข้าไป เข้าไปเลย
เข้าได้ไหม
โอ้ เพื่อน
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
เออ วิเธอ
อุ้ยซันต้าสวัสดีซันต้า ซานต้า ไปหาซันต้าไม่ได้อ่ะ
เธอทำไมซานต้าตัวเขียวอะ
ไม่นะซันต้าไม่ได้ตัวเขียวนะหรือว่าตัวเขียวมองไม่เห็นอ่ะ
ตัวเขียวตัวเขียว
ไม่ชัด อ๋อเขียวเขียวจริงด้วยแต่ว่าเขียวอ่อน
เออ
ซอมบี้ซันต้าอ๋อซอมบี้ซันต้าเหรออ๋อไม่รู้อ่ะ จะไปรู้ได้ไงไม่มีใครบอก
โอ้
คือต้นไม้ได้ปะ
อุ้ยเธอ
อุ้ยตก
ปืนใหญ่
ปืนใหญ่เหรอก็มาดิครับใครกลัวครับก็มาดีก็มาดี
อะไรตั้งหนา เฮ้ยเธอโดนเธอโดน
อ่ะ ไม่โดนดิ
โอ้ my god ฉันจะโดนแล้วโอ้ฉันไม่โดน
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่โดนหรอก
วิ
ตีมันให้ตาย ตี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  ตีมันเลย
ไม่เธอช่วยฉันด้วย
เฮ้ยเรือลุมมัน
กลัว
เฮ้ยนิสัยไม่ดีอะลุมอะลุมอะนิสัยไม่ดีเลย
ตาย จึ๊บโอ้ตายแล้ว มันคืออะไรอ่ะ อ๋อเก็บโยนใส่ ไปเลยอุ้ย โอ้ ช่วยด้วย
เฮ้ย กด เฮ้ย
โยนยังไงอะ
กดกล่องของขวัญแล้วก็โยนมั้งโยนไง
เออโยนได้อะ เฮ้ยเธอโดนเธอโดน
อ๋อแต่ตอนนี้โยนไม่ได้
จึ๊บ
เล่นกันงงมากเลย
อุ้ยฉันกลัว
ต่อไปเอลมาใช่ป่ะเอลซอมบี้อ่ะ
อุ้ย
มาดิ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 
นี่ อุ้ยเลือดฉันจะหมดแล้ว
มาดิ เฮ้ยเลือดจะหมดแล้วเฮ้ยคนเลือดจะหมดแล้วต้องช่วยเพื่อนที่เลือดจะหมดแล้ว มาดิเหรอมาดิครับมาดิครับไม่กลัวครับ จะตีกันเองได้ไหนกันเนี่ย
เพื่อนโยนได้ไงอะ
เพื่อนมันโยนไงอ่ะ
เฮ้ยเขาจะตายแล้ว
โอ้เลือดเหลือขีดเดียว
ตาย ไม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันจะ พยายามทำให้ดีที่สุดโอ้ไม่นะ ไม่ จะตายเห็นจะตายกันหมดแล้ว ตอนบอกเลยตอนนี้เลือดฉันเหลือน้อยมากอะจุดเดียว ฉันจะพยายาม หลบหนีโดยการ ขอโทษนะเพื่อนแต่ว่าฉันไม่ไหวละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เธอฉันเกิดใหม่
เลือดเหลือน้อยมาก
แล้วฉันก็หันหน้าจอไม่ได้ด้วย แล้วก็ซูมไม่ได้
ฉันจะช่วยเธอเอง
ตอนนี้ซูมได้แล้วแต่ว่ายังเดินไม่ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ
ย้อนไงยมไม่เป็นอ่ะ อุ๊ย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 
อุ๊ย อุ๊ยอะไร
ดูสิ โอ๊ย แบตเตอรี่ต่ำอ่ะ อู้ ทางหน้าต้าแหละจะได้นั่งมาแล้วใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
น่าจะใช่ อุ้ยเย
แล้วทำไม่ทุกคนไปนั่งแล้วอ่ะ ทำไมฉันยังไม่ไปนั่งอ่ะ
เธอจะตายอ้าว อ้าว เดี๋ยวฉันค้างมากเลยตอนนี้ จบ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย